So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following, following to you.
ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Echo TV อีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมแหลกแล้ว เฮ้ยโอเค FPS กลับมาเหมือนเดิมแล้ว นะครับ วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เดิมครับเซิร์ฟเวอร์ขวัญใจของผมเลยทีเดียวนะเซิร์ฟเวอร์ Guildcraft ครับผม ปกติผมจะเล่น Survival ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมขอร้องความในใจอย่างหนึ่งเถอะนะครับ VIP ของผมหายไปแล้ว ทวงแอดมินไปแอดมินยังไม่ตอบเลยครับผม ก็มาตอนนี้เราก็เลยมาเล่น Faction แก้ขัดกัน คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับ Server Faction กันก่อนนะครับ Faction คืออะไรหวัดดีครับแอดมินใช่แอดมินหรือเปล่าไม่รู้อยากเรียก นะ Faction ก็คือ เป็นแนว Survival แหละครับ แต่ว่า เราจะต้องทำงานกันเป็นทีมครับผม ถึงจะ เป็นที่หนึ่งโดดเด่นใน Server Faction ได้ Faction ครับผม มันคือการ Survival แบบ ไม่ค่อยจะ Protect อะไรเลย ง่ายๆคือ Creeper ระเบิดพังไหมพังครับ TNT ระเบิดได้ไหมได้ครับ พื้นที่เคลมยังไง เราจะใช้ปลั๊กอิน Faction ครับผม ซึ่งปลั๊กอิน พิมพ์ผิด พิมพ์ทับ F อย่างเดียวพอ เนี่ยครับ Faction อย่างนี้นะอ๋อมันต้องมี S ด้วยเหรอ ให้ตายเถอะ ขนาดตัว S ขาดไปมันยังไม่ได้เลย ดู นะครับ ก็ อ่ะ ด่าผมอ่ะ เอาดาบกลับมา มันใส่ปลั๊กอินเปลี่ยนของทำไมเนี่ย นะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมเซิร์ฟ Faction ของ Guildcraft นี้นะฮะ จะเวลา spawn มาเราจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็รอบด้านก็ จะเป็น shop บ้างอะไรบ้างนะครับ ทับ warp ไปได้เพื่อความรวดเร็วครับผม คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรก่อนดี ไปดูกฎก่อนครับ เพราะว่ากฎของ Faction คล้ายๆกับของ Survival นะฮะ แต่ว่าของ Faction อาจจะเยอะกว่าเว้ย มีอะไรบ้าง No cheats hacks or exploit of any kind ก็คือห้ามใช้ชีตห้ามใช้โปรแกรมโกงครับ ห้ามใช้แฮก แล้วก็ อะไรก็ตามที่มันเป็นแฮกอะ ข้อ 2 นะฮะ อะไร คอยมองหา staff มั้งนะฮะ พวกเขาสามารถช่วยคุณได้ all the time ก็คือทุกเวลา นะ อย่าขอ staff หรือให้เสกของให้ นะฮะ ห้ามขอ <coughs> ห้ามขอแอดมิน ห้ามขอ OP หรืออยากเป็นอะไรพวกเนี้ย ไปขอที่ฟอรัมนะครับ เดี๋ยวเขาจะคัดเอง ห้าม ใช้คำสั่งรัวๆครับ แล้วก็ห้ามใช้ Caps Lock อะไรนี่ ห้ามใช้ อะไรวะ ถ้าเกิดให้เดานะ ผมจำไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เก่งศัพท์ในขนาดนั้นนะ ก็น่าจะเป็นห้ามใช้ภาษาหยาบคายมั้ง แล้วก็อย่าใช้ภาษาอื่นหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่น่าจะใช่ แต่ห้ามใช้ภาษาหยาบคายแน่ๆ strange word นะฮะ แล้วก็ห้ามเป่าประกาศ ห้ามโปรโมทนะ ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่น มีอะไรอีกนะ ห้ามพูดเรื่องแฮกกับเรื่องโกง ในแชทส่วนรวมนะฮะ อะไร อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือถ้าเกิดเจออะไรพวกเนี้ย ให้ไป report ที่ฟอรัมนะครับ อย่าแหกกฎ อะไรนี่ Find new only permit with gear บินใน PVP ได้ ถ้าเกิดจะบินในโซน PVP นะครับ น่าจะสามารถ คนที่ไม่มีของใน Inventory เท่านั้นถึงจะบินใน PVP ได้ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็การ PVP เอ๊ะ ไม่ใช่อะไร PVP Lock PVP Lock กันเนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะฮะ ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่อนุญาต อันนี้ห้ามทำเครื่อง AFK อะไรนี่ With the top of the เอาง่ายๆคืออันนี้ห้าม เฮ้ยมันจะเปลี่ยนอะไรนักหนาเนี่ย ห้ามสร้างอะไรด้านบน Nether ฮะ บนนรก ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ย ชั้นบนสุดของนรกมันจะเป็น bedrock ใช่ไหม นั่นแหละด้านบน bedrock ห้ามสร้าง อะไร ห้ามขาย ID แล้วอะไร คลิกมี คลิกแล้ว แล้วไง ไม่ได้จะถูก ปึ๊บ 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 ไม่เห็นมีอะไรเลย เอามาต่อเลย ห้ามแบ่งกันใช้ Account เดียวกัน แล้วก็อะไรเนี่ย ห้ามใช้ Account เกิน 1 ID อ่ะ ง่ายๆ ไม่รู้เหมือนกันนะขี้เกียจแปล ไม่รู้ ตอนหนึ่ง faction สามารถเคลมในพื้นที่ war zone ได้แค่1ที่เท่านั้น นะครับ ระบบ ส่วน rank มันอยู่ตรงไหน Info rank อยู่ตรงไหน เดี๋ยวพาไปดู rank กันดีกว่านะครับ เร็วสิ ไหนอะ โอ้อันนี้มันข้อมูลไม่ง่ายเลยว่ะ Strength 2 คือยา Strength 2 จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ การใช้ Ender Pearl cooldown 10 วิ map ขนาดเท่าไหร่ โอ้โห 25,000 คูณ 25,000 เล็กจัง TNT ระเบิด Obsidian 5 ครั้ง Obsidian ถึงจะพังนะฮะ ครับ TNT อะไร ถ้าเกิดจะครับ TNT มันเป็นไปได้แต่พิเศษมากอะไรเหรอ ไม่รู้ อ่าฮะ Plugin MC MMO นะครับ ใน เกี่ยวกับ skill Sword skill Sword กับ skill Axe นะครับ จะไม่สามารถใช้ได้ใน PVP คุณไม่สามารถที่จะขุด spawner ด้วย Silk Touch ได้นะฮะ Gunpowder สามารถได้จาก Creeper Ghast รู้แล้วครับ อยากรู้เรื่องยศนะ ยศอยู่ไหนนี่ไง donate อันแรกเลยนี่หว่า โอ้ตลกครับกู เร็วสิ <coughs> ขอไป ไม่ อยู่ไหนยศแรกยศอะไรนี่ยศแรก donator ได้ของตามนี้นะฮะ5 diamond block ตัง 25,000 ดอล เลเวลได้30เลเวล เวลาตายไม่เสีย EXP นะฮะ สามารถ set home ได้2ที่ทับ kit donator ได้แต่ cooldown ตั้ง2วัน สามารถขายของด้วย Flow Action ได้คือการประมูลนะฮะ แล้วก็ได้ Donate Coin มา 10 อัน อ้าว ไม่บอกราคา อ๋อ นี่ไง ราคา 5 ยูโรนะครับ ไม่ก็ 6-7 ดอลลาร์ คูณ 30 180 ประมาณ 200 นะครับ Super Do 50 Diamond 50,000 ดอล แล้วก็ไออันนั้นทุกอย่างของ Donator นะ ทับ hat ได้ แล้วก็เขียนป้ายสีได้ ทับ kit firework ได้ cooldown ตั้ง 1 ชั่วโมง ทับ kit super donator ได้เหมือนกันครับ ทับ cooldown 2 วัน set home ได้ 3 ที่ donate coin 20 coin ราคา 15 ยูโร 20 ดอลลาร์ ก็ 600 บาทไทย โดยประมาณ PVP 25 Diamond Block นะครับ Diamond Block นะฮะ แล้วก็ตัง 75,000 ดอลลาร์ permission ทุกอย่างจากอันนู้น แล้วก็ kit VIP ได้ 2 cooldown 2 วัน อะไรอีก ทับ bag ได้ set home ได้ 4 ที่ donate coin 30 coin 20 ดอลลาร์ 20 ยูโร 27 ดอลลาร์ ก็เท่าไหร่วะ 60 80 810 810 810 810 บาทโดยประมาณ rank elite 50 diamond block 50 diamond block 100,000 ดอลลาร์ฮะ ทุกอย่างจาก VIP อะไรนี่ ทับ kit elite ได้ cooldown 4 วัน ทับ workbench ได้นะฮะ แล้วก็ set home ได้ตั้ง 5 ที่ 50 donate coin 40 ยูโร 55 ดอลลาร์ เท่าไหร่วะเนี่ย 30 ประมาณ 1,550 นะฮะ Legend ก็5เอ้ย 75 diamond block นะฮะ 250,000 ดอลครับผม ทุกอย่างจาก Elite นะฮะ ทับ kit Legend ได้ครับผม Set home ได้ 6 ที่ครับ ทับ fly ได้ครับ แต่ว่าต้องทำตามกฎนะ แล้วก็ทับ feed ได้นะครับผม คือการเพิ่มอาหารนั่นเอง แล้วก็ได้ donate coin มาถึง 100 เลยทีเดียว ราคา 95 ดอลลาร์ 70 ยูโร เท่าไหร่ 30 2,850 บาทโดยประมาณ rank Demigod นะฮะ ได้ skill MC MMO ถึง 500 เลเวลเลยทีเดียว Combat Skill ไม่เกี่ยว ได้ 100 Diamond Block นะฮะ ได้ทับ kit Demigod ได้ cooldown 4 วัน ทุกอย่างจากยศไอเนี่ย Legend ได้ 500 Obsidian เอามาทำไม เอามาสร้างบ้าน ทับ kit Demigod Helm ได้ cooldown 2 วัน จะไม่ถูกเตะจาก AFK Timer นะฮะ ตัวตั้งเวลา AFK ถ้าเกิด AFK เกิน 5 นาทีอะไรเงี้ย จะถูกเตะนะฮะ ได้ตังค์500,000 ดอลลาร์ set home ได้ 10 ที่ครับผม Donate coin 200 ราคา 125 ยูโร7เอ้ย ไม่ใช่ 170 ดอลลาร์คูณ 30 0 0 0 0 0 0 เท่าไหร่นะ 5100 <coughs> เยอะจัง หนึ่งเอ้ย 5,100 บาทโดยประมาณนะครับ ราคาขึ้นลงอยู่ตลอด ผมขอตีเป็นเลขกลมๆ คือ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 30 บาทนะ ตามจริงมัน 35 แล้ววะเนี่ย นะครับ ก็ข้อมูลเอาเป็นว่าผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วขี้เกียจตัดต่อด้วยก็ต้องขออภัยนะครับที่ห่างหายกันไปนะฮะ ช่วงนี้ติดงานเยอะมากนะครับ งานหลายอย่างเหมือนกันครับผมก็เอาละ เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ IP ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ไม่ซ้ายก็ขวาบนนะครับ ตลอดคลิปนะครับ แล้วก็อยู่ใน description นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับ สักอย่างหนึ่งกด Subscribe ดีกว่านะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะโปรโมทเซิร์ฟเรื่อยๆครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะฮะสำหรับวันนี้อ๋อสวัสดีครับผม